ໂຄງການທຳມະຍາດຕາ ຄຳວ່າທຳມະ ໝາຍເຖິງ ສະພາວະທຳຄວາມດີ ສ່ວນຄຳວ່າຍາດຕາ ໝາຍເຖິງຄວາມເປັນໄປແຫ່ງຊີວິດ ຫຼືຄວາມອອກໄປຈາກທຸກ ດັ່ງນັ້ນຄຳວ່າ ທຳມະຍາດຕາ ໝາຍເຖິງການດຳເນີນໄປດ້ວຍທຳ ເຊິ່ງມີຄວາມໝາຍວ່າ ການດຳເນີນອອກໄປຈາກທຸກທາງກາຍ ແລະທຸກທາງໃຈ ດ້ວຍທຳມະຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ຫຼືມີອີກຄວາມໝາຍໜຶ່ງວ່າ ເປັນທຳມະຈາລິກ ໝາຍເຖິງການເດີນທາງເພື່ອປະກາດທຳ ດ້ວຍການຍ່າງຕີນເປົ່າຂອງພະພິກຂຸໃນພຸດທະສາສະໜາເປັນກຸ່ມໃຫຍ່ ໄປໃນທຸກທິດທຸກທາງຫຼາຍໆແຫ່ງ ເພື່ອເຜີຍແຜ່ຄຸນນະທຳຄວາມດີ ແລະຍັງເປັນກຸສະໂລບາຍ ວິທີການຝຶກຝົນອົບຮົມຕົນເອງຂອງພະພິກຂຸ ເພື່ອເອົາຊະນະແກ້ໄຂນິໄສຄວາມບໍ່ດີຕ່າງໆ ດ້ວຍຄຳສອນຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ໂຄງການທຳມະຍາດຕາຄັ້ງທີ່ເກົ້າ ເຊິ່ງມີພະພິກຂຸໃນພະພຸດທະສາສະໜາຮ່ວມເດີນທຳມະຍາດຕາ ໜຶ່ງພັນສອງຮ້ອຍຫ້າສິບ ອົງ ໂດຍເລີ່ມໂຄງການຕັ້ງແຕ່ວັນທີ ສອງ ເຖິງ ສາມສິບເອັດ ມັງກອນ ພ.ສ. ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍຫົກສິບສີ່ ຕະຫຼອດເສັ້ນທາງທຳມະຍາດຕານັ້ນ ປະຊາຊົນທົ່ວໄປຈະໄດ້ມີໂອກາດອະນຸໂມທະນາ ສາທຸການ ຕາມເສັ້ນທາງທີ່ໂຮຍດ້ວຍກີບດອກໄມ້ ເພື່ອບູຊາພະລັດຕະນະໄຕ ພາບເປັນມຸງຄຸນຫຼາຍທີ່ໄດ້ເຫັນພະສົງໝູ່ໃຫຍ່ ພ້ອມພຽງກັນເດີນທາງດ້ວຍຄວາມສະຫງົບສະຫງ່າງາມ ໜ້າເຫຼື້ອມໃສ ເປັນແຮງບັນດານໃຈ ສ້າງສັດທາໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ຍັງບໍ່ມີຄວາມເຫຼື້ອມໃສ ແລະຕອກຢ້ຳຄວາມປະທັບໃຈໃຫ້ແກ່ຜູ້ເຫຼື້ອມໃສຢູ່ແລ້ວ ຈະມີຄວາມເຫຼື້ອມໃສໃຫ້ໜັກແໜ້ນຍິ່ງຂຶ້ນ ການໂຮຍກີບດອກໄມ້ໃນທາງຍ່າງເພື່ອຕ້ອນຮັບພະພິກຂຸສົງ ໄດ້ເຄີຍເກີດຂຶ້ນໃນຄັ້ງພຸດທະການ ດັ່ງຈະເຫັນປາກົດຈາລຶກໃນພະໄຕປິດົກ ກ່ຽວກັບການທີ່ພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າໄດ້ນຳພະສົງສາວົກເດີນທຸດົງທຳມະຍາດຕາ ມີຄັ້ງໜຶ່ງໄດ້ມີເຫດການໄພພິບັດຄັ້ງໃຫຍ່ເກີດຂຶ້ນທີ່ເມືອງໄວສາລີ ປະຊາຊົນໃນເມືອງນັ້ນໄດ້ຮັບທຸກຂະເວທະນາຈາກໂລກລະບາດທີ່ຮ້າຍແຮງຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ ຈົນມີຜູ້ຄົນລົ້ມຕາຍ ສົບທັບຖົມກອງຮາວກັບພູເຂົາສູງ ໃນເວລາແບບນັ້ນ ทางการเมืองไวสาลี ได้คาบอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปโผด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รับอาราธนาแล้ว ก็ได้เสด็จธรรมยาตราด้วยพระสงฆ์หมู่ใหญ่ห้าร้อยองค์ ออกจากเมืองราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารได้กะเกียมเส้นทางการเดินตลอดระยะ แปดสิบ กิโลเมตร ด้วยการประดับเอ้ทุงและกาสัญลักษณ์ มีคันห่มกางกั้งและโหยกีบดอกไม้นานาชนิด ห้าสี ตามทางย่าง ชาวเมืองที่พักอาศัยตามแคมทาง ต่างก็ออกมาช่วยกันทำความสะอาดตามถนนหนทางย่าง ต่างก็ช่วยกันประดับตกแต่งพวงมาลัยดอกไม้อันวิจิตรปาณีต พร้อมกับโหยกีบดอกไม้นานาชนิดสิบสี เพื่อเป็นการแสดงความเคารพบูชา และต้อนรับการเดินธรรมยาตราของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกลุ่มสงฆ์ ชีวิตการสร้างบารมีของพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ มหาปูชนียาจารย์ท่านนี้ มีความสำคัญต่อเส้นทางการเดินธรรมยาตราแบบใด ตลอดเส้นทางธรรมยาตราของธรรมทายาทในโครงการครั้งนี้ นอกจากเป็นโอกาสของท่านทั้งหลายในการฝึกฝนอบรมตนเองแล้ว ยังเป็นการน้อมระนึกถึง มหากรุณาอันยิ่งใหญ่ สุดประมาณของมหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโล ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเป็นผู้มีคุณธรรมอันเปี่ยมล้น มีอานุภาพแบบประมาณบ่ได้ ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน ในการสะสมบุญบารมี ตามฮอยบาทพระบรมศาสดา อุทิศชีวิตตลอดเวลา เพื่อฝึกฝนตนเอง และแนะนำสั่งสอนสาธุชน ในการปฏิบัติธรรม เพื่อทุกคนจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย เฮ็ดให้มีผู้บรรลุธรรมนำทาน ทั้งคนไทยและต่างประเทศ เป็นการบรรลุถึงเป้าหมาย ได้ที่เพิงที่แท้จริงอันสูงสุด ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ได้พบพระพุทธศาสนา อนุสรณ์สถานสำคัญเจ็ดแห่ง ที่เกี่ยวข้องกับมหาปูชนียาจารย์ ตามเส้นทางบูชาธรรม ของโครงการธรรมยาตรา หนึ่ง สถานที่เกิด อยู่โลตัสแลนด์ ในอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สอง สถานที่ตั้งมโนปณิธาน บวชตลอดชีวิต อยู่คลองลัดบางนางแท่น อยู่เหนือตลาดใหม่ แม่น้ำนครไชยศรี อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สาม สถานที่บรรพชาอุปสมบท ที่วัดสองพี่น้อง คลองสองพี่น้อง เขตต้นตาล จังหวัดสุพรรณบุรี สี่ สถานที่บรรลุธรรมกาย อยู่วัดโบสถ์บน อำเภอบางคูเวียง คลองบางกอกน้อย จังหวัดนนทบุรี ห้า สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกาย แห่งทำอิฐ อยู่วัดบางป่า อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม หก สถานที่ปักหลักสอนวิชาธรรมกาย อยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เจ็ด ศูนย์กลางแห่งการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก อยู่วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี อนุสรณ์สถานสำคัญเจ็ดแห่งนี้ มีประวัติชีวิตของมหาปูชนียาจารย์จารึกไว้ ตั้งแต่เรื่องราวที่เพิ่นได้สะสมบุญบารมี ตั้งแต่ยังน้อย และตลอดชีวิตในเพศสมณะที่อุทิศชีวิตในปีต่อๆมา ในแต่ละอนุสรณ์สถานประดิษฐานองค์จำลองทองคำขนาดใหญ่ของมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งสร้างถวายโดยศิษยานุศิษย์จากทั่วทุกมุมโลก เพื่อเป็นกตัญญูบูชาธรรมทาน และเป็นการให้อนุชนที่ได้มาคาบสักการะบูชา ได้ระนึกถึงมหากรุณา และคุณธรรมความดีงามของท่าน จะได้เรียนรู้ศึกษาที่มาของอนุสรณ์สถาน และพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน พระภิกขุสงฆ์ สาธุชน และสังคมจะได้ประโยชน์อย่างแน่จากการเดินธรรมยาตรา พระภิกขุสงฆ์จะได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมตนเองในเรื่องวินัย ความเคารพเลื่อมใส ความอดทน และการใช้ชีวิตแบบบ่ตึงบ่เข่ง เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขในหมู่ภิกขุสงฆ์ อีกประการหนึ่ง การย่างตีนเปล่าธรรมยาตรา เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ซึ่งจะต้องระมัดระวังสุขภาพให้แข็งแรง รู้จักวิธีการดูแลตนเอง ที่จะบรรเทาอาการเจ็บป่วยในระหว่างทาง รู้จักการปล่อยวางเข้าของเครื่องใช้ และร่างกาย สละความสะดวกสบาย สละสิ่งของ รวมทั้งฝึกฝนหักห้ามความรู้สึก และเอาชนะใจตนเอง สิ่งที่มากระทบอารมณ์ต่างๆ สำหรับสาธุชนนั้น ได้มีโอกาสอนุโมทนาสาธุการ ต้อนรับพระภิกขุสงฆ์เป็นการเชื่อมสายบุญใหญ่ เพราะการได้เห็นธรรมยาตราเป็นมงคลอย่างยิ่ง ผู้ใดมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา ในการอนุโมทนาบุญ กับกุศลกับพระภิกขุสงฆ์ผู้เฮ็ดคุณความดี ด้วยการเดินธรรมยาตราของท่าน ย่อมได้รับอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ สุดจะนับประมาณบ่ได้ โครงการธรรมยาตราครั้งที่เก้านี้ สาธุชนในพื้นที่จะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม สะสมบุญหลายอย่าง กับพระธรรมยาตราคือ หนึ่ง ทำความสะอาดและบำรุงรักษาวัดในชุมชน สอง ได้ฟังพระธรรมเทศนา สาม ได้สูตรมนต์ทำวัดเช้าวัดแลง และสูตรบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สี่ นั่งสมาธิเจริญภาวนา ห้า ถวายภัตตาหารเช้า หก ทำบุญถวายสังฆทานตามวัดต่างๆ หนึ่งร้อยหนึ่งแห่ง เจ็ด ร่วมกันโหยกีบดอกไม้ เพื่อต้อนรับพระธรรมยาตรา แปด ร่วมกันจุดโคมประทีป เป็นการสักการะบูชา แด่พระรัตนตรัยและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นตามฮอยพุทธประเพณี เป็นการปลูกฝังให้เกิดความฮักสามัคคีในหมู่ชุมชนที่อยู่ร่วมกัน ทั้งอยู่วัด บ้าน โรงเรียน ในชุมชนนั้นๆ ปลูกฝังความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้เยาวชนและสังคมทุกหมู่เหล่า ให้ทุกๆคนได้มีโอกาสเรียนรู้พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมชาวพุทธ ซึ่งจะเฮ็ดให้เกิดมีความฮักความอบอุ่น ดูแลเอาใจใส่กัน ความมีเมตตาธรรมต่อกัน ความเห็นอกเห็นใจต่อกัน ความอ่อนน้อมถ่อมตน การที่ได้มีความฮักต่อพระพุทธศาสนา และอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา จะช่วยเฮ็ดให้วัฒนถาวรสืบต่อไป จนเป็นมรดกการสร้างความดีแก่ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังต่อๆมา ฉะนั้น โครงการธรรมยาตราเป็นโครงการที่มีคุณประโยชน์อย่างหลวงหลาย โดยเริ่มต้นมาจากพระภิกขุสงฆ์ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ฝึกฝนตนเองให้มีความบริสุทธิ์ทั้งความคิด คำเว้า การกระทำ เพื่อให้เป็นต้นบุญต้นแบบแก่สาธุชนทั้งหลาย ข้อวัดปฏิบัติในกิจวัตรกิจกรรม ໃນການທຳຄວາມດີຂອງພະພິກຂຸສົງ ເປັນການສ້າງແຮງບັນດານໃຈທີ່ດີຫຼາຍ ເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນເຮັດຄວາມດີ. ການເຮັດຄວາມດີຂອງທຸກໆຄົນຕໍ່ໆກັນໄປ ມີຄົນດີເພີ່ມຂຶ້ນທຸກຫົນທຸກແຫ່ງ ຍ່ອມມີຜົນແຜ່ຂະຫຍາຍໄປສູ່ທຸກຫົນທຸກແຫ່ງ ທົ່ວທຸກໆປະເທດ ແລະ ຍ່ອມນຳສັນຕິສຸກມາສູ່ຊາວໂລກໃນທີ່ສຸດ. ສັນຕິພາບໂລກເກີດຈາກສັນຕິສຸກພາຍໃນ. ພິທີຈຸດໂຄມປະທີບອອນລາຍມີເຈັດວັນຄື ວັນທີ ຫົກ ສິບສາມ ສິບເຈັດ ຊາວເອັດ ຊາວສີ່ ຊາວແປດ ແລະ ສາມສິບເອັດ ມັງກອນ ພສ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍຫົກສິບສີ່. ພິທີເດີນທຳມະຍາດຕາມີສາມວັນຄື ວັນທີ ເກົ້າ ສິບຫົກ ແລະ ຊາວສາມ ມັງກອນ ພສ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍຫົກສິບສີ່. ສະເຫຼີມສະຫຼອງມື້ສຸດທ້າຍດ້ວຍການສູດທຳມະຈັກກັບປະວັດຕະນະສູດ ເພື່ອບູຊາທຳວັນເກີດຄຸນຍາຍອາຈານ ມະຫາລັດຕະນະອຸບາສິກາຈັນ ຂົນນົກຍູງ ຄົບຮອບ ໜຶ່ງຮ້ອຍສິບສອງ ປີ ໃນວັນທີ ສິບເກົ້າ ມັງກອນ ພສ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍຫົກສິບສີ່. ຖ່າຍທອດສົດຜ່ານລະບົບຊູມ.